ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการเนานะฮะ จริงๆผมไม่ค่อยให้ไม่ได้นึกว่ามันจะสำคัญมากนะการเนา นะฮะแต่ว่ามันก็เป็นความสำคัญนะมีความสำคัญแต่ว่าผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันมากบางทีก็ลืมไป ว่าควรที่จะสาธิตการเนาให้ดีอะไรแล้วแต่นะฮะการเนาเนี่ยถ้าเนาไม่ดีใช่ไหมเนา ไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้ ที่เราจับขึ้นมูลาดไว้เนี่ยมันขยับ พอมันขยับมันก็ส่งผลทำให้เราไปกลึงไม่สวยอะ่ะทำให้นู่นนี่มันขยับไปขยับจับเคลื่อนย้ายจากตำแหน่งที่เราทำเอาไว้เนาขึ้นมูลาดเอาไว้นะฮะ มันให้เราส่งส่งผลทำให้เรากลึงไม่สวย นะฮะชุดไม่ได้ไม่ได้สัดไม่ได้ทรงคล้ายๆกับการกลิ้งอ่ะคุณ การกลิ้งถ้าเรากลิ้งไม่ดีใช่ปะเราไปเย็บเข้าเข้าข้างเข้าขอบเข้าเอวเข้าคอเข้าแขนเนี่ยมันก็ทำให้เสื้อผ้าเราไม่สวยเท่าที่ควรแต่ถ้าเรากลิ้งดีเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เราการตัดเย็บอะนะฮะการเย็บการอะไรของเรามันง่ายขึ้น สะดวกขึ้นนะฮะ เหมือนกันเลยเนานี่ก็เหมือนกันนะ เนายังไงให้เอ่อไม่ขยับ คุณดูแล้วกันนะผมจะไม่ได้บอกละเอียดนักนะฮะ ว่าต้องเนาทะแยงเนาอย่างไงมือทำแบบไหนยกขึ้นยังไงเวลาผมดึงเข็มดึงได้อะไรเงี้ย นะฮะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นภาคปฏิบัติคุณก็ดูเอาสิ ผมไม่ต้องมานั่งบอกคุณหรอกว่าต้องเอียงสี่สิบห้าองศาห้าสิบองศาไหมอะไรเงี้ยคุณดูเอาได้ของพวกนี้เราฝึกทำแล้วเราไม่ใช่ว่าทำครั้งแรกแล้วดีเลยไม่มีปัญหานี่ถ้าคุณจะทำครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ยังไม่ดีก็ไม่เป็นไรฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ต้องดีสักตัวเองนะฮะเพราะผู้สอนเองก็เป็นเหมือนพวกคุณไง ก็ใช่ว่าตัวแรกจะดีก็ยังไม่ดีนะฮะก็ต้องนู่นเป็นตัวที่สิบตัวที่ยี่สิบแต่ถึงจะเริ่มเห็นผลเริ่มเห็นผลงานว่ามันมีแววชื่นใจหน่อยว่าเราก็ทำได้เหมือนกันนะแบบเนี้ย เหมือนกันนะคุณแต่ถ้าคุณจะมานั่งนอยว่าฉันทำไม่ได้ดีเลยนู่นนี่นั่นก็เรื่องของคุณนะผมบอกไปก่อนว่าผมก็เป็นอย่างนี้มาก่อน ผู้สอนเองอ่ะก็เป็นมาเหมือนกันคือยังไม่ได้ดีอ่ะ ก็ต้องอดทนทำไปฝึกไปอันนี้เนา เนา ผ้าผ้าบางอ่ะที่มันเจอกันเนี่ยเราก็ต้องไปกลึงก้างปลาตรงนี้ใช่ไหมกลึงก้างปลาผมออกคลิปไปแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะออกให้เรื่อยๆนะฮะถ้ามีโอกาสนะ ตอนทำบางทีผมก็ไม่ได้นึกถึงว่าต้องตอนทำงานต้องมานั่งถ่ายคงถ่ายคลิปมากบางทีงานมันเร่งไงจะมัวแต่มานั่งฝอยพูดให้คุณฟังก็ใช่ที่ใช่ไหมลูกค้าก็จะกินหัวผู้สอนเอาไง เราก็เลยต้องรีบทำแล้วรีบทำก็ไม่ได้คลิปมาให้พวกคุณดูอะนะฮะแต่อันนี้ไม่ได้รีบอะไรผมก็ทำไปเรื่อยนะฮะ การนงการเนาไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเนาย้อนหลังไม่ได้เนาหน้าอย่างเดียวเนาอะไรก็ไม่ได้ คือจุดประสงค์ของการเนาคือทำให้ คงสภาพที่เราขึ้นมูลาดไว้มากที่สุดเท่าที่มันจะอยู่นิ่งได้นะฮะอันนี้โอเคแล้วเราก็ถอดนะ นะฮะ ถอดเข็มออก เพื่อจะเอาออกไปกลึงนะฮะถอดออกไปกลึงแต่ถ้าใครมีความสามารถ มีพรสวรรค์ในการกลึงบนตัวหุ่นนี้กลึงอย่างนี้กลึงได้คุณก็กลึงคุณก็ไปเถอะแต่บอกแค่ว่าผู้สอนเวลาทำแล้วผู้สอนเอาถอดออกไปกลึงนะฮะ ร้อยได้คุณก็อย่าร้อยได้ยาวนะใครที่ยังไม่ชำนาญเนี่ยยังไม่ถนัดคุณก็ร้อยสั้นๆอ่ะสักฟุตหนึ่งไม่น่าจะเกินนั้นนะฮะ แต่ของผู้สอนเนี่ย ทำมัน หลายปีดีดักใช่ปะก็ยาวบ้างสั้นบ้างแล้วแต่อารมณ์มาคุณ เราก็เป็นเหมือนกันหมดเนาะเราก็อยากร้อยได้ทีเดียวตาก็มองไม่ค่อยจะเห็นร้อยจริงๆอยากจะร้อยครั้งเดียวแล้วใช้ได้สิบปีอ่ะ เหมือนกันละคุณ คุณเป็นไงผมก็เป็นงั้นแหละเพราะว่าผมก็ผู้สอนเป็นมนุษย์เหมือนกันก็มีความขี้เกียจมีความนึกเหมือนคุณหมดนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าที่บอกไปเนี่ยเพราะว่ามันรู้ไงมันจะต้องมีปัญหา ถ้าทำแบบนี้แบบนี้แบบนั้นนะฮะเพราะเราเคยทำมาก่อนแล้วไง อันนี้ผมเนาไปแล้วนะฮะ นี่มาถึงข้างนี้ ตรง เกล็ดนม ฝั่งนู้นไม่มีเพราะว่ามันเป็นผ้าโปร่งแล้วผมก็ต้องไม่ต้องการให้มีมีรอย เอ่อรอยกลึงเพราะจะไม่แต่งอาจจะอาจจะแต่งแล้วมันปิดไม่สนิทปิดไม่ดีอะไรก็เลี่ยงเอาไว้นะฮะ ดูนะผู้สอนกลึงยังไง ไม่ใช่กลึงขอโทษ เนานะฮะขั้นตอนนี้เรียกว่าการเนา เนาคืออะไร ยังมีอย่ามีใครถามผมมาแล้วว่าเนาคืออะไรเนาก็คือการเนาไอ้คุณก็เนาให้ผ้ามันอยู่ด้วยกันเท่านั้นแหละแต่ไม่ให้เย็บนะ เย็บก็คือการเย็บก็คือการเย็บนั่นแหละ ก็เหมือนจักเย็บนั่นแหละการกลึงมือก็คือการเย็บจักรกันนะฮะเพียงแต่ว่าใช้มือเย็บเย็บให้มันทีเย็บไปจบไปเย็บผ้าไปจบไปแต่มันทำด้วยมือไงแต่นั้นมันทำด้วยเครื่องจักรใช่ไหมฮะ ใครถนัดก็ต่างแบบนั้นแต่ว่างานของเรามูลาดเนี่ย มัน มันเหมาะการทำมือมันเหมาะการขึ้นหุ่นทำทำบนหุ่นก็ต้องทำมือไงแล้วเราก็ต้องหาวิธีว่าทำยังไงก็มือมันเย็บไอ้จักรมันเย็บบนนี้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะหรือมันถอดไปเป็นรูปร่างมันจักรมันเย็บไม่ได้ไม่สวยงามเราก็ต้องหาวิธีทำให้มันสวยไง ก็คือการกลึงมือนี่แหละนะฮะโบราณอาจารย์เขาสอนกันมาแล้วก็เราก็ทำกันต่อไป ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะจะกลึงแบบไหนอะไรยังไงคุณก็ดูลายเอาสิ สมมติลายเนี่ยนะฮะลายเป็นดอกๆนี้ใช่ปะเรากลึงเราก็ต้องกลึงตามรอบๆกลึงข้างในอย่างเงี้ยให้มันซ่อนเอาไว้พวกนี้จะได้ปิดเอาไว้นะฮะมันดูเหมือนว่าเราไม่มีรอยต่อเลยนะครับ การกลึงผ้าก็คือการกลึงให้มันเชื่อมต่อกันเป็นผืนเดียวกันไม่ว่าจะโค้งนมโค้งหน้าอกโค้งเอวอะไรเงี้ยมันก็เชื่อมต่อเป็นผืนเดียวกันประหนึ่งว่าไม่มีรอยเย็บซ่อนได้ทำให้แน่นให้ดีนะฮะ ซ่อนอย่างไงนะฮะ กลึงไปจบไปแบบไหนนะครับ เห็นไหมเนี่ยคุณเห็นเนาะ ผมก็ไม่ได้มองที่ผม ที่กล้องเลย ทำไปทำเพลินดีคุณ อ่าเสร็จแล้วก็ เอาเข็มหมุดมา เก็บไว้ เช็คว่ามีตรงไหนบ้างอ่ะมีตรงนี้อีก โอเคร้อยได้ก่อนนะฮะ ช่วงนี้นะคุณเป็นช่วงที่เหมาะมากกับคนไทย หรือคนอื่นหรือชาติอื่นด้วยก็ได้นะฮะเป็นเหมาะช่วงที่จะกบกอบโกยความรู้อ่ะ คืออยู่ในช่วงจำศีลไม่ว่าจะเป็นโรคหวัดเอ่ยเศรษฐกิจไม่ดีเอ่ยนะฮะใช้จ่ายให้น้อยใช่ไหมครับแล้วก็ก็กอบโกย กอบโกยความรู้อ่ะนะฮะเพราะความรู้เดี๋ยวนี้มันมีเยอะเนาะมันมันมีโลกอินเทอร์เน็ตใช่ปะมันก็มีอยากรู้นู่นอยากรู้นี่คุณก็กอบโกยความรู้คุณก็ต้องฝึกทำไม่ใช่คุณดูอย่างเดียวแล้วคุณก็มโนว่าคุณเก่งนะฮะมันเป็นไปไม่ได้นะ ไม่มีอาจารย์คนไหนเข้ามโนนั่งสมาธิมโนว่าฉันฉันแน่วฉันแน่ฉันเสกปุ๊บฉันได้ปั๊บฉันเก่งเลยอย่างเงี้ยไม่มีนะคุณ อย่างน้อยต้องใช้ ใช้เวลาว่าต้องใช้กี่ปี สองปีสามปีสี่ปีห้าปีแล้วแต่ความ ขยันแล้วแต่พรสวรรค์นะฮะ ของแต่ละท่านเนี่ยมาแบบไหนความรู้จะเข้าใจแบบไหน เข้าใจได้ง่ายไหมแบบเนี้ยอย่างผมว่าผมขอกระเนาอย่างเงี้ยบางคนก็เข้าใจง่ายบางคนก็เข้าใจยาก มันก็แล้วแต่คนอ่ะเนาะ แล้วก็ต้องฝึกอ่ะ นะฮะวิธีเดียวก็คือฝึก ไม่มีอย่างอื่นที่มันจะทำได้ดีก็คือต้องฝึกต้องฝึกฝนไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่จะปั้นจงปั้นจานปั้นไหปั้นหม้อปั้นคนวาดลงวาดรูปเหมือนกันหมดงานศิลปะนะฮะ ต้องฝึก ไม่มีหรอกมโนแล้วเราก็ได้เก่งเองในอนาคตตื่นเช้ามาสวยเลยอย่างนี้ เป็นไปไม่ได้นะครับมันไม่มีมัน ถ้าผู้สอนไม่บอกคุณก็รู้ไหม พวกคุณก็รู้กันแหละไม่ต้องให้ผู้สอนบอกนะฮะ เนาไปนั้นเนี่ย อันนี้อาจจะนานหน่อยนะผมก็เนาให้ไปให้มันเสร็จอ่ะ คุณก็ได้ดูได้ว่าผมเนายังไง เนาให้มันแน่นๆยกดึงได้เนี่ย นะฮะผมเนาซ้ำดึง ผมจะรู้นะถ้าความชำนาญจะรู้ว่าจิกผ้า จิกผ้าข้างในไหม บางทีก็มีนะคุณไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่โดนก็มี ก็ต้องเนาใหม่เนาในส่วนที่มันไปกินกับข้างล่างอ่ะก็เนาใหม่ เห็นเนาะ ผมก็เนาให้คุณดู อ่าพอเนาเสร็จเราต้องถอดออกไปกลึงนะ แต่ว่าไม่ได้ตายตัว ผมบอกแล้วถ้ากลึงบนนี้ได้ก็กลึงไป แล้วแต่ความสามารถของคนนะฮะ แต่อย่าเอาความขี้เกียจเป็นพื้นฐานนะ อย่าเอาความขี้เกียจเป็นเกณฑ์ เพราะถ้าขี้เกียจถอดนู่นถอดนี่ถอดนั่น เอาความสวยงามตั้งเป็นเกณฑ์นะครับ เอาความดีอะ ความสวยงามอะ ความเหมาะสมนะว่าควรทำแบบไหนอะ เป็นเกณฑ์ แต่ไม่ใช่ว่าเอาความขี้เกียจนะฮะ ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเริ่มต้นจาก ความขี้เกียจ ความมักง่ายมันไม่ดีดีหรอกคุณ มันอาจจะได้ดีช่วงแรกๆ อาจจะหลอกลวงกันได้กันไปแต่ระยะยาว เจ๊งอยู่ดีอะคุณ นี่ทำงานฝีมือเนี่ย ถ้าเราหลอกลวงเขาไปเรื่อยไปเรื่อยอย่างเงี้ย สักวันมันก็ต้องเจ๊งอะ เราไม่ได้มี ความรู้จริงๆ ทำงานไม่ได้จริงๆอะนะฮะ มันก็ มันก็ต้อง ล้มหายตายจากไปอยู่ดี มันเป็นของธรรมดาคุณ แต่ถ้าเรามั่นจิตมั่นใจเราขยันฝึกปรือให้ฝีมือเรา เอ่อ อยู่ตัวเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ มันก็จะ ทำงานได้ดีได้สวยขึ้นเรื่อยๆเองนะฮะ อ่ะ เนานะ เนานะ ดูเอานะฮะ คุณก็ดูเอานะครับ โอเคนะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เอามาอย่างนี้ อ่ะ มาข้างหน้าแล้วกัน ข้างหลังไม่สวยก็